ดีฮะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์ ฮะ แต่ผมเบื่อเป็นหมาแล้ว ผมอยากลองเป็นอย่างอื่นพี่สาวโคสะอาดฮะ
ว่าไงคะคุณน้องหมา
ผมเบื่อเป็นหมาแล้วอ่ะ
สบายมากเลยค่ะคุณน้องหมาในโลกใบนี้คุณน้องหมาอยากเป็นอะไรก็ได้ที่ต้องการ
ฮะในโลกนี้ผมเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่หมาก็ได้เหรอฮะ ว้าว
คุณน้องหมาสนใจอยากลองเป็นสิ่งมีชีวิตน่ารักที่แค่กินไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโตไหมคะ
โอ้ โอ้เรื่องกินเนี่ยผมชอบมากผมถนัดสุดๆเอาเลยฮะไปกันเถอะพี่สาวผมลาออกจากการเป็นหมาหนึ่งวันนะฮะทุกคนไปดูกันว่าผมจะได้เป็นตัวอะไรเฮ้อ เฮ้อ นี่ผมกลายเป็นตัวอะไรอ่ะ ทำไมผมมีแต่หัว เยอะ เยอะ ทุกคนฮะผมกลายเป็นหนอนดูสิ หนอนสั้นๆปอมๆด้วยอ่ะแต่มันก็ สนุกดีนะฮะเฮ้อเบอร์เกอร์เออ เออโดนัทเออ โดนัทเออ เออแอปเปิ้ลอ่าผมได้แล้วสับปะรดนี่โอ้ผมกินแล้วผมตัวใหญ่ขึ้นด้วยฮะ นี่เออเค้กเค้กผมเห็นเค้ก อยู่ไกลๆผมอยากกินเค้กเอ้ยอย่ามา เบียดบักอ่ะเค้กหายไปแล้วเค้กเฮ้อ เฮ้อโดนัทโดนัท โดนัทของผม เงาหมูกินโดนัทแล้วโตเร็วด้วยฮะทุกคน ไม่ผมอยากกินเบอร์เกอร์อะเบอร์เกอร์อยู่ไหนอะมีแต่ผักผลไม้อะเฮ้อทุกคนฮะผมเห็นอะไรบางอย่างว้าว มันเปลี่ยนสีได้ด้วยอะแต่ไม่มีตังค์ เยอะพี่หนอนไฮเทคพี่หนอนคนนี้ดูไฮเทคมากเลยฮะทุกคนดูหัวพี่เขาที่ตัวเขาเป็นสีฟ้าด้วยอ่ะผมเจอเบอร์เกอร์แล้วเงา ผมจะต้องกินเพื่อให้ผมเจริญเติบโตก่อนนะฮะโดนัทนี่แน่ เค้กผมเจอเค้ก เค้ก ของผม เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เงา ตรงนั้นคืออะไรเราไปสำรวจกันเถอะฮะเฮ้ยฮะเค้ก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 ไม่ ผมต้องการจะกินเค้กอะโอ้คนนี้มีมงกุฎด้วยอลังการงานสร้างมากเลยฮะโอ้ความยาวเขาสี่สิบหกอะผมยาวแค่เก้าเองอะฮะ ที่นี่คือ Auto Eater เขาเขียนว่า Relax and Enjoy Automatic Food อะคืออะไรเหรอพี่ชาย โอ้ ที่นี่แค่อยู่เฉยๆก็เหมือนกับมีอาหารมาป้อนฮะทุกคน แค่อยู่เฉยๆก็กินอาหารได้ นี่มันสวรรค์ของคนขี้เกียจนี่นาฮะ งั้นผมจะสิงสถิตอยู่ตรงนี้ผมจะไม่ไปไหนละฮะ สบายสุดๆ แค่นอนก็โตได้ เฮ้อ
เออ
ไม่ผมเป็นเจ้าแห่งหนอน นี่ ผมเท่ไหมฮะไอพี่ชายบางผมมิดเลยผมอุตส่าห์ขึ้นมาจะถ่ายเท่ๆลงไป เออ เอ้ย ไม่ผมเป็นหนอนเบอร์ผมไม่ถ่ายแล้วผมไม่ถ่ายแล้ว เฮ้อเพชรผมเห็นเพชรอะเพชร นี่แน่ได้เพชรด้วยอะในนี้เอาไว้ทำอะไรอะ พี วี พี ลองเข้าไปดูกันไหมฮะ อ๋อ เราสู้กันได้ฮะถ้าหัวเราไปชนตัวคนอื่นเราจะซี่แงแก่เราจะตุยเย่ฮะ จะจะจะนี่เนี่ยนี่ เอออ้าว เฮ้ยเราจะต้องไปล้างแค้นเฮ้อเฮ้อเฮ้อผมจะไปโจมตีคนอื่นเขาบ้างแล้วผมก็จะกินตัวของพวกเขาผมก็จะโตเร็วขึ้นเป็นกองนี่แหละฮะแผนการของผมวันนี้ ต้องเริ่มต้นจากการค่อยๆแอบกินข้างนอกก่อน หรือไม่แผนการที่ดีที่สุดคือการไปเดินตามตูดรอใครตุยเย่แล้วก็ขอแบ่งสักสุก นี่แน่ เอ้าทำไมคนนั้นเขาไม่ตุยเย่อะเขาชนตัวผมแล้วนะฮะ เยอะผมเพิ่งรู้ว่าหนอนมันกระโดดได้ด้วยทุกคนฮะดูดิฮะโอ้โอ้มีคนตายมีคนตายขอกินหน่อยขอกินหน่อย เอ้า ทำไมชกชนตัวผมแล้วเขาไม่เห็นจะตายเลยอะผมไม่เข้าใจทำไมเขาไม่ตุยเย่ผมเข้าใจอะไรผิดอะผมไปอ่านป้ายใหม่ก่อนนะฮะ โย่ผมฆ่าได้แบบฟุกๆอะ เฮ้ยของเราอะเราเป็นคนฆ่านาย ผมไม่ยอมไม่ ผมยังฆ่าใครไม่ได้เลยอะคะทุกคนผมจะฆ่านี่แหละมันเพิ่งมาใหม่นี่แน่เย้ผมฆ่าได้แล้วสุดยอดไปเลยฆ่าคนมาใหม่เทพสุดๆเฮ้อ <laughs> เราฆ่าเขาดีไหมนะ อืมแต่เราก็ตัวสั้นเกินและยังไม่มีปัญญาจะล้อมเขาเลยนะ เออของฟรีนี่นะ คนนี้เขาโมโหอ่ะเราแย่งของฟรีเขาแล้วเขายั่วมากเลยฮะทุกคน โกยกันดีกว่าฮะโอ้ยตายเลยอ่ะเขาโมโหแล้วเขามาฆ่าผมอ่ะเฮ้อโหเราไปลองอันนั้นกันดีกว่าฮะ Mount of Food นั่นน่ะดูดิมันเหมือนมีภูเขาด้วยฮะเรามาเข้าไปในนี้กันเถอะฮะ โว้มีแต่ของกินเต็มไปหมดเลยอ่ะโหในนี้ก็มีอ่ะ เราลองเข้ามาดูในนี้ก่อนนะฮะ เว้อ เออทางทางตันถอยถอยเกียร์ถอยหลังนี่มันคือเหมือนแบบภูเขาของของกินนี่เองผมขึ้น ขึ้นขึ้นอย่างทุลักทุเลนี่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 เยอะนี่อะไรอ่ะสามเหลี่ยมนี่อะไรอ่ะมันคือที่กระโดดปี้ เมื่อกี้มันหนอนบินชัดๆเลยฮะทุกคน อ๋อผมจะขึ้นไปจุดสูงสุดฮะทุกคนเราขึ้นไปบนจุดสูงสุดของภูเขากันดีกว่าฮะไม่ผมอยู่บนจุดสูงสุดของภูเขาหนอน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 สุดยอดไปเลยวิเออคอผมคด เออต้องจัดกระดูกเล็กน้อยเออเออโอ้ผมได้เพชรสิบห้าอันแล้วมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง นี่เลยนี่แน่ เย้ผมกลายเป็นเออจะใครมาพลาดอะไรตรงนี้เออ ติดเออทุกคนฮะ ผมติดเอ้ยช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยผมหน่อยผมติดเจ๊เจ๊ทับผมมาปล่อย ไม่ ผมกลายเป็นหนอนสีน้ำตาลฮะ เฮ้อ เก็บของกินก่อน เฮ้ย เออผมติดอีกแล้วอ่ะไม่ ผมจะต้องเป็นหนอนที่ตัวยาวที่สุดในนี้ให้ได้ฮ่าฮ่าโอ้ตอนนี้ผมเป็นหนอนที่ยาวอันดับสิบเก้าแล้วฮะ โอ้ทุกคนผมเป็นหนอนเบอร์เจ็ดแล้วอ่ะผมจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ เย้ทุกคน ผมเป็นหนอนที่ยาวที่สุดแล้วฮะ สุดยอดไปเลย ดูความยาวของผมเว้ผมจะขึ้นไปประกาศศักดาข้างบนยอดนั่นนี่ผมเป็นสุดยอดแห่งหนอน เท่านี้ผมก็ทำภารกิจผมได้สำเร็จแล้ว ผมได้เป็นหนอนที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วฮะ ครั้งหน้าทุกคนอยากให้ผมลองเป็นตัวอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์มานะคะ ครั้งนี้ผมไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะ ฮิฮิ